มาเบิ่งความอลังการ ความสวยงามธรรมชาติ ความสวยงามจากธรรมชาติและความอลังการของสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกาย สมกับเพิ่นล่ำลือว่าสิเป็นผู้ค้ำชูพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้อยู่ยงคงอยู่กับประเทศชาติของเรา เอ้ย เสียงนก เสียงนกธรรมชาติ แม่ชีแก้วเพิ่นกำลังย่างเลาะชมธรรมชาติ ชมความสวยงาม สถานที่ปฏิบัติธรรม ขอบคุณ